สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ใครๆก็เข้าครัวนะครับครัวที่ ใครๆก็ทำได้อร่อยด้วยกันได้นะครับผมวันนี้ยังคงอยู่ในช่วงเมนูต้อนรับวันวาเลนไทน์นะครับเห็นผมคุมหัวเป็นแฮนค็อกอย่างนี้อย่าเพิ่งแปลกใจนะครับพอดีเพิ่งลาสิกขามาคุณผู้ชมนะคิ้วยังไม่ขึ้นนะฮะเขาก็เลยพยายาม <laughs> พรางไว้ก่อนนะฮะเลียนแบบซีซีวัตเนี่ย <laughs> เข้าใจว่าจะหล่อเหมือนเขานะโธ่ชีวิต โอเคเมนูวันนี้นะครับแน่นอนเมนูต้อนรับวันวาเลนไทน์นะครับต้องเป็นเมนูที่มีอะไรพิเศษแน่ๆนะครับผมผมจัดเมนูปลามานะฮะเอาใจคุณสาวๆโดยเฉพาะเลยนะครับวันนี้คือ Grilled Sea bass กับ Choco Spice Shallot ส่วนผสมตามนี้เลยจ้ะ โอเคคุณผู้ชมอย่างแรกเลยนะครับเรามี Sea bass นะครับหรือว่า ปลากระพงนะครับอันนี้ผมใช้ปลากระพงน้ำลึกนะครับ ก็ต่อมาคือเลมอนนะฮะเลมอนเราจะเราจะเพิ่ม ความเป็นเขาเรียกว่าไง กลิ่นหอมๆเปรี้ยวๆนะฮะภาษาฝรั่งเขาเรียก citrusing นะครับก็เพิ่มด้วยผิวเลมอนนี่แหละคุณผู้ชมหรือจะใส่บีบ น้ำมันลงไปด้วยก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะชอบนะแต่ผมใช้แค่ผิวเอาหอมๆพอแต่ก็ไม่แน่นะเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ <laughs> นะครับผมมีต้นหอมนะฮะอันนี้เดี๋ยวเอามา เพิ่มความเป็นตะวันออกไปนิดนึงนะครับรวมทั้งสวีทพีนะฮะหรือว่า ถั่วหวานเนี่ยคุณผู้ชมก็ตรงตัวมาเลยรสชาติมันนะฮะหวานแล้วก็กรอบด้วยอันนี้เรามาเพิ่ม วิตามินให้กับจานนี้หน่อยนะครับและนี่ครับมันอยู่ในเมนูด้วยนะครับเพราะเราตั้งชื่อว่า ชาลอตนะฮะดังนั้นมันจะต้องมีหอมแดงคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาผัดนะครับ แล้วก็ มันจะเป็นคล้ายๆ marmalade นะคุณผู้ชมก็คือคล้ายๆแยมหอมแดงแต่ว่าอันนี้พิเศษตรงที่ว่าเราจะใส่เจ้านี้ครับ ช็อกโกแลตนะฮะเป็น dark chocolate แล้วก็เพิ่มกลิ่นเครื่องเทศเข้าไปอันนี้เป็น allspice นะครับส่วนนี้เป็น tomato confit นะฮะหรือว่ามะเขือเทศ ราชินีอบ อบนะครับเอาไปอบก็ได้รสชาติแล้วก็เพิ่มคุณค่าอาหารให้กับจานนี้ด้วยคุณผู้ชมอ่ะเริ่มกันเลยดีกว่ามา เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมตั้งกระทะให้ร้อนจัดเลยนะฮะโดยที่ยังไม่ได้ลงน้ำมันเลยนะครับผมจะปรุง ซีแบสของผมครับโดยเกลือ พริกไทย นะครับหลักๆก็เกลือพริกไทยนี่แหละคุณผู้ชมแต่จะอร่อยหรือเปล่านั่นก็อยู่ที่น้ำหนักมือนะ แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันก็ลอง เอ่อเบาๆก่อนอย่าเพิ่งไปปรุงหนักมาก เพราะว่าถ้าเยอะไปมันแก้ยากแต่ถ้าน้อยมันเพิ่มได้คุณผู้ชม เกลือพริกไทยครับผมปรุงเฉพาะด้านเนื้อนะด้านหนังผมไม่เอาเลย เพราะผมเจตนาจะ เสียให้เขากรอบเลยนะครับผมเท ผมชโลมน้ำมันมะกอกลงไปในด้าน เนื้อปลานะครับ อ่าแล้วก็ถูไปเลย แล้วเดี๋ยวพอกระทะร้อนจัดคือควันขึ้นนะเราก็จะ จับมันโยนลงไปเลยคุณผู้ชม เอาละครับ ร้อนจัดแล้ว ด้านเนื้อลงไปเลยเอ้ยด้านหนังพูดผิดขอโทษครับ ขอโทษขอโทษ เสียไปเลยครับด้านละประมาณสองนาทีคุณผู้ชมเราต้องการสีนะครับระหว่างนี้ warm เตาอบไปเลยครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับในกรณีที่คุณผู้ชมไม่มีเตาอบทำยังไงนะครับคุณผู้ชมก็อ๋อผมก็จะแนะนำว่า โอเคพอ sear ทั้งสองด้านแล้วนะครับลงน้ำสต๊อกลงไปประมาณสัก ครึ่งถ้วยตวงนะเปิดไฟแรงๆเลยคุณผู้ชมปิดฝามันจะเป็นการ steam นะครับก็คือมันจะทำให้ข้างในสุกแหละแต่ว่าโดย texture ของเนื้อมันก็จะฉ่ำกว่าคล้ายๆนึ่งนิดนึงนะฮะก็ ก็แก้ขัดกันไปในกรณีที่ไม่มีเตาอบคุณผู้ชมนะฮะนี่ฝากไปถึง พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ที่นักเรียนไทยที่อยู่ในต่างแดนด้วยนะฮะก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเตาอบมันไม่ work วิธีนี้ก็ได้นะครับ เอาละตอนนี้หนังน่าจะสีสวยละกลับด้านเลยนั่นเนี่ยงามอารามแรม สีอย่างนี้เลยคุณผู้ชมที่เขาเรียกว่า golden brown นะ ประมาณนี้แหละอ่า เอาให้มันสวยงาม นี่แน่ ให้ขึ้นสีสวยๆแล้วเดี๋ยวโยนเข้าเตาอบเลยคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันนะจ๊ะ โอเคครับคุณผู้ชมในกระทะใบเดิมนะฮะผมจะเพิ่มน้ำมันมะกอกลงไปนิดนึงนะฮะกระทะใบเดิมของเรามีกลิ่นรส นะครับแล้วก็เขาเรียกว่าไงอะอารมณ์ของเจ้าซีแบสอยู่นะครับเราก็ผัดถั่วต่อไปเลยคุณผู้ชม ดังนั้นรสชาติของ นี่ เป็นเครื่องยืนยันว่ากระทะร้อนจริง <laughs> นะครับอ่ะเมื่อกี้ผมพูดอะไรค้างไว้นะอ๋อรสชาติของปลานะฮะมันก็จะ รวมเข้ามาอยู่ในถั่วด้วยนะฮะไม่ให้เสียเปล่าคุณผู้ชมก็ปรุงเกลือพริกไทยเพิ่ม แต่ไม่ต้องเยอะนะคุณผู้ชมเพราะว่า รสชาติของปลาที่เราปรุงไว้เมื่อกี้มันก็ติดกระทะอยู่อะถ้าเราปรุงในปริมาณเท่ากันปุ๊บเค็มเค็มปืดเลย โอเคครับไฟร้อนจัดอย่างเงี้ยนะเยี่ยมเลยในการผัดถั่วหรือว่าพวกผักใบเขียวปิดไฟพอเลยเอาขึ้น แค่นี้นะครับผมจะเทสให้ดูคุณผู้ชมมันกรอบมาก อือหือ ยอด โอเค พักไว้ ยังอยู่บนกระทะใบเดิม ควันยังร้อนอยู่เลยคุณผู้ชมเราทำอย่างเร็วครับ คุณผู้ชมบางท่านอาจจะงงจะรีบไปไหนรีบไปตามควายหายเหรอไม่ใช่นะ <laughs> ภาษาบ้านนอกเวลารีบมากๆเขาจะเรียกว่ารีบตามควายหายเหรอเพราะถ้าไม่รีบเดี๋ยวควายจะเตลิดอะไรเงี้ยเขาเลี้ยงควายกันใช่ไหม อ่า ไม่ใช่ครับผมกลัวกระทะมันไม่ร้อนนะเรารีบทำอย่างต่อเนื่องปุ๊บรสชาติยังอยู่นะครับ เขาเรียกว่าไงอ่ะ สีสันของอาหารก็จะได้ด้วยเพราะกระทะมันร้อนนะครับโอเคตอนนี้เสียงดังนิดนึงอ่ะผมปิดฮูดหน่อย กระทะใบเดิมครับผมลง ชาลอตหรือว่าหอมแดง จริงๆอันนี้มันใหญ่มันไม่ใช่ชาลอตหรอกแต่ผมชอบชื่อชาลอตจริงๆอันนี้มันคือ red onion ธรรมดา ไม่เหมือนกันนะชาลอตมันคือหอมแขกคุณผู้ชมอันนี้ไม่แขก เป็นหอมแดงใหญ่ เราจะผัดไปเลยครับใช้ไฟร้อนจัดจัดเลยนะครับ ผัดให้นิ่มเลยคุณผู้ชม จริงๆผมเคยทำ เมนูประมาณนี้ นะครับจริงๆมันเป็น side dish ชนิดหนึ่งที่เรียกว่า marmalade นะฮะ onion marmalade ปกติจะใช้หอมแดง หรือว่าหอมใหญ่ก็ได้แต่หอมแดงมันก็จะได้รสชาติที่จัดกว่านะครับตัวนั้นก็จะใส่พวกไวน์ดงไวน์แดงอะไรด้วยแต่อันเนี้ย มันก็ดัดแปลงมาผมก็เลยไม่เรียกมันว่า marmalade เรียกมันว่าผมเรียกมันว่าอะไรนะ เอ่อ choco spice <laughs> ดังนั้นไฟบังคับของเจ้าชาลอตตัวเนี้ย มันก็จะต้องมี ช็อกโกแลตนะครับแล้วก็ spice ผมเลือก allspice อืม โอเคคุณผู้ชมผัดไปเรื่อยๆนะครับ เทคนิคครับคุณผู้ชมถ้าอยากผัดให้ได้สีขึ้นโดยที่ไม่ต้องใส่ไวน์แดงนะคุณผู้ชมก็ต้องปล่อยไว้แป๊บหนึ่งให้เขาแบบ ให้เขา ขึ้นคราบที่กระทะนิดนึงคราบคราบเนี่ยมันยังไม่ถึงกับเป็นคราบไหม้นะแต่ว่าพอเขาเริ่มขึ้นคราบนะครับก็รีบขูดทันทีเลยนะฮะภาษาฝรั่งเศสเขาจะเรียกว่าซุก นะครับถ้าคุณผู้ชมไม่ขูด นั่นแหละครับมันจะกลายเป็นคราบไหม้นะครับทีนี้คุณผู้ชมก็จะเห็นดูเห็นไหมสีเขาจะขึ้นนะเทคนิคก็คือปล่อย ผัดนะปล่อยไว้ก่อนนะ แต่ทีเนี้ย ผมจะลง allspice ลงไปแล้วนะครับฟึบลงหมดเลยครับ อ่า อืมหอมมาก ให้เขาพอมีกลิ่นพอไม่ต้องถึงกับ จัดจนเกินไป ส่วนช็อกโกแลตเราจะลงสุดท้ายเลยนะเราจะผัดหอมจนเขานิ่ม นะครับ นิ่มจะบอกว่า เละก็ ก็ไม่เชิงไซส์เดียวหรอกถ้าไม่ถึงกับเละนะแต่มันก็ นุ่มนิ่มเลยล่ะ ถัดไปครับ จริงอันเนี้ยคุณผู้ชมจะลงน้ำสต๊อกนิดนึงด้วยก็ได้นะครับ เพิ่ม ให้มันกลมกล่อมนะเพิ่มความกลมกล่อม แต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณผู้ชมอยู่ต่างประเทศเนี่ย ถ้าอยู่ในดอมเงี้ยมันก็มันก็คงยากหน่อยใช่ไหมก็ไม่เป็นไรครับ ดัดแปลง ก็ลง น้ำเปล่าแล้วก็บีซุปไก่ก้อนลงไปนิดนึงก็ได้นะในกรณีที่มัน เขาเรียกว่าอะไรอาวุธไม่ครบมือเอออันนี้เราก็เข้าใจ เฮ้ยตากล้องผมเสียน้ำตาแล้ว <laughs> ว้าวเป็นแฮนค็อกเป็นไงนะ <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ เจ้า shallot spice shallot พร้อมแล้วทีนี้เราก็ใส่ความเป็น choco ลงไปเลยผมขูดช็อกโกแลตลงไปเลยคุณผู้ชมง่ายดี อ่า นี่ผมหรี่ไฟไปแล้วนะครับจริงๆปิดเลยก็ได้นะ อ่า เอาละ ขูดช็อกโกแลตลงไปทีนี้มันก็จะเพิ่มความหวานความกลมกล่อมลงไปนะให้จานนี้ หลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับแต่ผมจะบอกให้ว่าช็อกโกแลตคือหนึ่งในอาหารที่ มีผลในการกระตุ้นแรงขับทางเพศนะครับดังนั้นเหมาะมากในช่วงวันวาเลนไทน์นะครับคุณหนุ่มๆ <laughs> ลุกขึ้นมาทำอาหารกันใหญ่เลยนะฮะทีนี้อ้าวคุณผู้ชมอืม หอมมากครับ ช็อกโกแลต หอมใหญ่ โอเคครับ ได้เวลาจัดจานแล้วคุณผู้ชม มาคุณผู้ชมได้เวลา ที่ทุกคนรอคอยแล้วจัดจานครับ ผมก็จะลง choco spice shallot ของผมลงไปเลย อือฮึ ต่อด้วย เจ้านี่ อือฮึเราก็จะปูพรมไปเลยนะฮะเพิ่ม texture เพิ่มสีสันให้เขาดูแบบ อ่า นะครับมีเข้มมีเขียว ต่อด้วยซีบาส นั่น tomato confit รอบๆเลย เอาให้ได้สี เพิ่ม citrusing นิดนึงนะฮะ อมเปรี้ยวหน่อย ขูดระวังนะเอาผิวๆอย่างเดียวคุณผู้ชมไม่งั้นขม อ่ะ เลมอนนะ จริงอันเนี้ย ลงวันนี้ไปด้วยเลยก็ได้นะ เป็นแบบ ยังไงดี โอเค วางตรงไหนดี โอเค ฟึบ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  เพิ่มกลิ่นช็อกโกแลตลงไปหน่อย เอาละคุณผู้ชม แหลม เรียบร้อยครับจานพิเศษของเราในวันนี้นะครับส่วนผสมนะครับ food travel dot t v เว็บไซต์ดีๆ ที่มีเมนูมากมายรอคุณผู้ชมอยู่นะครับแล้วควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปด้วยกันกับพวกเรา สวัสดีครับ